สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูปลากระพงผัดคึ่นช่ายค่ะ เมนูเหลาที่เราทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ มาดูส่วนผสมหลักๆกันเลยนะคะ คึ่นช่ายหั่นเป็นท่อนปริมาณตามชอบเลยนะคะ ขิงซอยนะคะ ขิงอ่อนหรือขิงแก่ตามชอบเลยค่ะ พริกสีแดงนะคะ เพื่อให้ความเผ็ดและสีสวยนะคะ ปริมาณตามชอบเหมือนกันค่ะ กระเทียมสับค่ะ เนื้อปลากระพงค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดและซับให้แห้งนะคะ เพื่อจะได้ไม่กระเด็นเวลาทอดนะคะ แป้งทอดกรอบเล็กน้อยนะคะ เอาไว้คลุกปลาบางๆนะคะ เพื่อให้เวลาทอดปลาจะได้ไม่ติดกระทะแล้วเนื้อไม่เละนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทอดปลาก่อนนะคะ ใช้น้ำมันพอประมาณค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เอาปลาที่เราคลุกแป้งทอดกรอบบางๆนะคะ ลงทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ให้ปลาค่อยๆสุกทีละด้านนะคะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ เดี๋ยวปลาจะเละค่ะ พอปลาด้านล่างออกสีเหลืองทองเล็กน้อยนะคะ ลองแซะดูนะคะ ถ้าล่อนไม่ติดกระทะก็กลับด้านได้เลยค่ะ จะทอดให้สุกแบบสีอ่อนนิดๆหรือว่าเข้มๆก็ตามชอบได้เลยนะคะ พอปลาสุกสีสวยทั้งสองด้านนะคะ ตามที่ชอบแล้ว ก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการผัดกันเลยนะคะ ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมกับขิงซอยลงไปเลยค่ะ เราจะเจียวกระเทียมกับขิงซอยจนหอมนะคะ โดยขิงเนี่ยจะต้องมีความนุ่มนะคะ ไม่แห้งนะคะ จากนั้นใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ผัดอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หอมกลิ่นเต้าเจี้ยวค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยเพื่อตัดรสเค็มค่ะ ซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อนค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปได้เลยค่ะ ลองชิมและปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นใส่เนื้อปลาผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่ขึ้นช่ายและพริกค่ะ ผัดอีกเล็กน้อยนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลากระพงผัดคึ่นช่าย หอมมากเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ยังไงลองทำดูกันนะคะ